คุณกำลังรับฟังรายการเล่าไปหลอนไป สนับสนุนความหลอนโดย สักลายมือเศรษฐีอาจารย์เกล เสริมดวงชะตาพลิกชีวิต ลิขิตจากลายเส้น สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมขอพาทุกท่านไปรับฟังเรื่องราวหลอนๆที่เกิดขึ้นบนท้องถนนกันบ้างนะครับ โดยเรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนตัดใหม่ในจังหวัดชลบุรี และเหตุการณ์ทั้งหมดมันก็เริ่มมาจากการที่เพื่อนคนหนึ่ง ได้เสนอขึ้นมาว่าจะพาขับรถกลับบ้านผ่านถนนตัดใหม่ ซึ่งเจ้าของเรื่องก็ไม่คิดมาก่อนนะครับ ว่าถนนเส้นนั้นที่จะใช้เป็นทางลัด ความจริงแล้วมันกลับเป็นเส้นทางที่ไม่มีใครอยากขับรถผ่านในยามค่ำคืน กับเรื่องที่มีชื่อว่า นึกว่าทางลัด ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวหลอนๆของเรา อยากขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เราอยู่กับประสบการณ์หลอนๆของคุณไมค์ซึ่งเธอได้ส่งเรื่องราวดังกล่าวเข้ามาทางเพจ Facebook เล่าไปหลอนไป ผมจึงขออนุญาตหยิบยกเอามานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันอีกตามเคยนะครับ โดยเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นภายในเรื่องนี้ มันเป็นสิ่งที่คุณไมค์กับเพื่อนๆได้ไปประสบพบเจอมาด้วยตนเอง ดังนั้นผมต้องขอให้ชาวเล่าไปหลอนไปทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันให้ดีๆด้วยนะครับ โดยเรื่องราวทั้งหมด ผมต้องขอพาทุกท่านย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2557 ในช่วงนั้นคุณไมค์อาศัยอยู่ที่จังหวัดชลบุรีและเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นในวันเกิดของเพื่อนสนิทคนหนึ่ง ซึ่งผมขอเรียกเพื่อนคนนี้ว่าคุณนิวแล้วกันนะครับ และในวันที่เกิดเรื่อง คุณนิวก็ได้ชวนให้คุณไมค์กับเพื่อนในกลุ่ม ออกไปทานหมูกระทะกันในตัวจังหวัด ซึ่งทุกอย่างมันก็ดำเนินไปตามปกตินะครับ โดยทุกคนก็ทานอาหาร พูดคุยกัน แล้วก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกอย่างสนุกสนาน แต่จะมีเพื่อนบางคนที่บ้านไกลแล้วต้องขอตัวกลับก่อนเพราะในตอนนั้นมันเริ่มมืดแล้วและเกรงว่าที่บ้านจะเป็นห่วง หลังจากที่เพื่อนบางส่วนขอตัวกลับบ้านกัน จนเหลือแค่คุณนิว คุณไมค์แล้วก็คุณแป้ง พวกเธอจึงตัดสินใจพากันออกจากร้านหมูกระทะ เพื่อไปหาซื้อขนมและน้ำอัดลมจากร้านสะดวกซื้อ แล้วก็กะว่าจะเอาไปนั่งกินกันต่ออยู่ที่บ้านของแป้ง ซึ่งบ้านของคุณแป้งก็จะเป็นจุดที่ใกล้กับตัวเมืองมากที่สุด พอทั้ง3คนขับรถมาถึงที่หน้าร้านสะดวกซื้อจู่ๆสร้อยคอพร้อมกับจี้พระของคุณแป้งก็ร่วงหล่นลงมาจากคออย่างไร้สาเหตุโชคยังดีที่คุณแป้งรู้ตัวได้ทันแล้วเก็บขึ้นมาได้ก่อนซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวพวกเธอก็มองว่าเป็นแค่เรื่องบังเอิญเล็กๆน้อยๆจึงไม่ได้พากันใส่ใจหรือสนใจอะไรกันมาก หลังซื้อขนมและเครื่องดื่มเสร็จคุณแป้งก็บอกกับเพื่อนๆว่ามีถนนตัดใหม่ซึ่งจะช่วยให้พวกเขาไปถึงบ้านได้เร็วขึ้นซึ่งทุกคนที่ได้ยินอย่างนั้นต่างก็รู้สึกสนใจกับสิ่งที่แป้งว่ามานะครับแม้ว่าแป้งจะไม่เคยพูดถึงถนนเส้นนี้มาก่อนแต่คุณนิวและคุณไมค์ก็เชื่อใจเพื่อนก่อนที่จะตัดสินใจอัดสามกันไปตามถนนโดยไม่มีใครเอะใจถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เวลาตอนนั้นประมาณ ทุ่มครึ่ง ที่สาววัยใสพากันอัดสามขับรถไปบนถนนตัดใหม่โดยคุณไมค์บอกว่าถนนเส้นดังกล่าวในช่วงที่เกิดเรื่องยังคงเงียบสงัดและมืดสนิทเพราะยังไม่มีการติดตั้งเสาไฟเลยสักต้น มีเพียงแสงไฟจากหน้ารถมอเตอร์ไซค์ของคุณแป้งซึ่งเป็นสิ่งเดียวที่คอยฉายให้เห็นทางเบื้องหน้าท้องฟ้าด้านบนเริ่มมืดสนิทบรรยากาศรอบข้างไร้ผู้คนและเสียงรบกวนอื่นใด นอกจากเสียงเครื่องยนต์ของรถมอเตอร์ไซค์และเสียงหัวเราะคิกคักของพวกคุณไมค์ก็เท่านั้น ช่วงอายุในวัย 16 ปีทำให้พวกเธอไม่ทันได้คิดถึงอันตรายใดๆแถมยังรู้สึกสนุกสนานที่ได้ขับรถเล่นบนเส้นทางที่แปลกใหม่และไม่เคยเจอมาก่อนเปรียบเสมือนการผจญภัยเล็กๆของสาวๆจนกระทั่งคุณแป้งที่เป็นคนขับ ได้ชะลอความเร็วลงแล้วจอดรถอยู่ที่หน้าวัดแห่งหนึ่งซึ่งช่วงเวลาตอนนั้นก็เกือบจะ 2 ทุ่มเห็นจะได้แต่ยังไม่ทันที่จะได้ถามคุณแป้งว่าจอดรถทำไมโทรศัพท์มือถือของคุณนิวก็ดังขึ้นซึ่งก็คือคุณแม่ที่โทรเข้ามาบอกว่าจะเข้ามารับนิวที่บ้านของแป้งตอน 2 ทุ่มครึ่งหากถึงบ้านเพื่อนแล้วก็ให้โทรมาบอกแม่อีกทีซึ่งคุณนิวก็รับปากกับแม่ไปก่อนที่จะวางสายนะครับ หลังจากเก็บมือถือเข้ากระเป๋าเป็นที่เรียบร้อยคุณนิวก็เอ่ยบอกกับเพื่อนๆว่าไปบ้านของโฟลกกันดีไหมซึ่งโฟลกก็คือแฟนของนิวในตอนนั้นนะครับแต่ทางคุณไมค์กับแป้งเองก็แทบจะไม่รู้จักโฟลกเลยสักนิดโดยตอนนั้นคุณนิวก็พูดเสริมต่อว่าไหนๆก็ได้ออกมาเที่ยวกันกับพวกแกแล้วฉันอยากจะไปดูบ้านของโฟลกสักหน่อยเขาเคยบอกว่าบ้านของเขาอยู่ไม่ไกลจากวัดตรงนี้แวะไปแป๊บเดียวคงไม่เสียเวลาอะไรมากหรอก ในตอนนั้นคุณไมค์ก็รู้สึกอึดอัดนิดหน่อยนะครับเพราะตัวเธอเองไม่เคยรู้จักโฟกเลยแถมบ้านของเธอก็ยังอยู่นอกตัวเมืองอีกตั้งไกล เธอจึงค้านขึ้นมาด้วยน้ำเสียงเป็นกังวล ว่าแก เดี๋ยวแม่แกก็จะมารับแล้วนะแอบไปบ้านแฟนแบบนี้เดี๋ยวแม่ก็ดุเอาหรอก แต่คุณนิวก็บอกแค่ว่าไม่เป็นไรแม่ฉันไม่ว่าอะไรอยู่แล้วถ้าแม่มาถึงที่บ้านของแป้งก่อนก็ค่อยว่ากันอีกที ระหว่างที่ทั้ง3คนกำลังพูดคุยและตัดสินใจกันอยู่จู่ๆเสียงสุนัขในวัดที่ก่อนหน้านี้เงียบสนิทก็พร้อมใจกันส่งเสียงหอนขึ้นมาแล้วก็เป็นการหอนลากยาวดังก้องไปทั่วพื้นที่ เหมือนกับพวกมันต้องการที่จะเตือนอะไรบางอย่างคุณไมค์จึงหัวเราะออกมาเพื่อแก้สถานการณ์แล้วหันไปแซวคุณนิวว่าแม่ไม่ว่าหรอกแต่หมาที่นี่หอนทักมึงแล้วไอ้นิวซึ่งประโยคดังกล่าวมันก็เรียกเสียงหัวเราะได้ไม่น้อยนะครับ ท้ายที่สุดแล้วคุณแป้งซึ่งเป็นคนขับรถมอเตอร์ไซค์ก็ตัดสินใจแทนทุกคนว่าเออไปก็ไปตามใจไอ้นิวมันสักวันเถอะยังไงวันนี้ก็วันเกิดมันนะ ก่อนที่คุณแป้งจะสตาร์ทรถขึ้นมาอีกครั้งแล้วหักเลี้ยวเข้าไปในซอยเล็กๆทางซ้ายมือที่คุณนิวบอกว่าถนนเส้นนี้น่าจะทะลุไปถึงบ้านของโฟลกได้ คุณไมค์บอกว่ายิ่งขับเข้าไปลึกเท่าไหร่บรรยากาศภายในก็ยิ่งมืดสนิทและเปลี่ยวมากขึ้นไฟหน้ารถที่สาดแสงไปทางข้างหน้าก็เจอแต่ความว่างเปล่ากับต้นไม้สูงทึบที่เรียงรายกันอยู่สองข้างทางถนนที่เคยคิดว่าเป็นทางลัด ตอนนี้กลับดูเหมือนเป็นทางที่ไม่ค่อยมีคนขับเข้ามาเสียงหัวเราะคิกคักของพวกคุณไมค์เริ่มซาลงแล้วทุกคนต่างก็พากันเงียบปากอย่างไม่รู้ตัวราวกับกำลังรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างที่แผ่กระจายออกมาจากความมืดรอบตัวของพวกเธอในตอนนั้น ในระหว่างที่คุณแป้งขี่รถไปบนทางเปลี่ยวๆอยู่ดีๆมันก็มีกลิ่นเหม็นเน่าแปลกๆลอยมาเตะจมูกจนคุณไมค์ที่ซ้อนอยู่ตรงกลางก็พลางคิดในใจว่าคงจะเป็นกลิ่นขยะข้างทางละมั้งเพราะถนนเปลี่ยวๆแบบนี้คงมีคนแอบมาทิ้งขยะเป็นแน่แต่ตอนนั้นคุณไมค์ก็ไม่ได้เอ่ยทักอะไรออกไปนะครับ และแล้วเสียงของคุณนิวที่ซ้อนอยู่ข้างหลังสุดก็ทักขึ้นมาก่อนว่าพวกมึงได้กลิ่นอะไรแปลกๆป่ะวะ คุณไมค์ที่กำลังสงสัยกับกลิ่นที่ได้กลิ่นมาตั้งแต่แรกก็ตอบคุณนิวไปเบาๆนะครับว่าเธอก็ได้กลิ่นเหมือนกันแต่ตอนนั้นคุณแป้งก็ยังคงเอาแต่ขี่รถไปตามทางอย่างไม่ลดความเร็วแสงจากไฟหน้ารถเป็นเพียงสิ่งเดียวที่ฉายให้เห็นทางเบื้องหน้าจนกระทั่งเวลาผ่านไปได้นานพอสมควร คุณไมค์ก็รู้สึกเอะใจว่าทำไมพวกเธอยังไม่เห็นทางออกหรือว่าถนนใหญ่เธอจึงบอกให้นิวลองโทรหาแฟนเพื่อสอบถามเส้นทางเพราะคุณไมค์เป็นกังวลว่าจะขับหลงเข้ามายังถนนคนละเส้น ในตอนนั้นคุณนิวก็แสดงสีหน้าลังเลออกมาก่อนที่จะล้วงไปหยิบมือถือแล้วพยายามโทรหาโฟกแต่ตอนนั้นเสียงสัญญาณปลายสายกลับเงียบสนิทไม่ว่าจะกดโทรซ้ำกี่ครั้งต่อกี่ครั้งก็ตาม โฟกมันก็ไม่ยอมรับสายจนนิวทำหน้าไม่พอใจ คุณแป้งที่เห็นอย่างนั้นจึงพยายามพูดปลอบใจเพื่อนว่าไม่เป็นไรหรอกนิวเดี๋ยวขี่เข้าไปเรื่อยๆก็คงจะเจอกับหมู่บ้านหรือไม่ก็ใครสักคนให้พอได้ถามทางได้นั่นแหละ คุณแป้งพาทุกคนอัดสามไปต่อตามทางได้ไม่นานจนกระทั่งขับไปเจอเข้ากับสะพานขนาดเล็กเก่าๆที่ทอดยาวข้ามคลองแคบๆแต่ในจังหวะที่รถมอเตอร์ไซค์กำลังเคลื่อนตัวผ่านสะพานอยู่ดีๆรถเจ้ากรรมก็กระตุกแล้วดับลงกลางสะพานเสียซะดื้อๆคุณแป้งพยายามสตาร์ทรถซ้ำอยู่หลายครั้งแต่รถกลับนิ่งสนิทไม่ยอมติดขึ้นมาสักที ก่อนที่จะหันไปหาเพื่อนแล้วบอกว่าเราคงเลยปากซอยที่จะเข้าบ้านโฟลกมาแล้วล่ะรีบวกรถกลับทางเดิมกันดีกว่าซึ่งหลังจากที่คุณแป้งเข็นรถกลับมาทางเดิมจู่ๆรถมอเตอร์ไซค์ที่ดับสนิทก็กลับมาสตาร์ทติดได้อย่างง่ายดายราวกับว่ามันไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยสักนิด ระหว่างที่ขับรถกลับออกมาพวกคุณไมค์ก็เอาแต่เงียบปากไม่กล้าพูดอะไรกันนะครับ จนเวลาผ่านไปได้สักพักใหญ่ๆคุณแป้งก็บ่นขึ้นมาเสียงดังว่าวัดที่เราขับผ่านกันมามันไปทางไหนแล้วเนี่ย นั่นจึงทำให้คุณไมค์ชะเง้อมองไปยังทางข้างหน้าแต่ในจังหวะที่มองขึ้นไปสายตาของเธอก็ไปสะดุดเข้ากับบางสิ่งบางอย่างในกระจกมองหลังเมื่อภาพที่สะท้อนในกระจกมันไม่ใช่ใบหน้าของคุณนิวที่นั่งอยู่ข้างหลังเธอแต่มันกลับเป็นใบหน้าของหญิงแก่ชราหน้าซีดขาวที่มีดวงตากลวงโบไม่มีลูกกระตาและมันก็กำลังจ้องมองตรงมาที่คุณไมค์ผ่านกระจกก่อนที่คุณไมค์จะกรีดลั่นออกมาด้วยความตกใจสุดขีด เสียงกรีดดังกล่าวส่งผลให้คุณแป้งตกใจเป็นอย่างมากแล้วทันใดนั้นรถมอเตอร์ไซค์ก็เสียหลักพร้อมกับถลายออกไปยังไหลทางจนในที่สุดรถของพวกเธอก็ล้มถลายไปกับพื้นอย่างไม่เป็นท่าตัวคุณไมค์ถูกแรงกระแทกจนกระเด็นห่างออกไปไม่ไกลก่อนที่จะนอนสลึมสลืออยู่บนพื้นจากเหตุการณ์เมื่อครู่แต่ในจังหวะที่เธอกำลังพยายามรวบรวมสติจู่ๆแสงไฟหน้ารถของมอเตอร์ไซค์ที่ขับสวนมาก็สาดเข้ามาอย่างกระทันหันพร้อมกับเสียงเครื่องยนต์ที่ดังสนั่นแล้วรถคันนั้นก็ขับพุ่งตรงเข้ามายังคุณแป้งที่นอนแน่นิ่งอยู่บนกลางถนน คุณไมค์บอกว่าเธอเห็นทุกอย่างผ่านสายตาอันพร่ามัว ว่ารถคันนั้นขี่เข้ามาเหยียบเข้าที่หัวของคุณแป้งอย่างจังซึ่งเธอบอกว่าภาพดังกล่าวก็เปรียบเสมือนฝันร้ายจนคุณไมค์หลุดร้องออกมาเสียงหลงอย่างไม่รู้ตัวความรู้สึกนั้นเหมือนกับโลกทั้งใบหยุดหมุนเธอเอาแต่โทษตัวเองซ้ำไปซ้ำมาว่าถ้าเธอไม่กรีดออกมาในตอนแรกคุณแป้งก็คงไม่เสียหลักรถล้มเหมือนกับในตอนนี้แล้วหลังจากนั้นคุณไมค์ก็พยายามเอื้อมมือไปจับเข้ากับร่างของแป้งที่นอนแน่นิ่งอยู่ก่อนที่จะออกแรงเขย่าร่างของเพื่อนด้วยมือที่สั่นเทา ในจังหวะที่เธอกำลังร้องไห้จนหัวสมองตื้อตันจู่ๆเสียงของแป้งก็ดังแว่วขึ้นมาว่ามึงเป็นอะไรวะร้องไห้ทำไมกูไม่ได้ตายสักหน่อยทางคุณไมค์จึงหยุดชะงักแล้วเงยหน้าขึ้นมามองก่อนที่แป้งจะลุกขึ้นมาในท่านั่งอย่างช้าๆแม้จะดูมึนงงและสลึมสลือเล็กน้อยแต่น้ำเสียงและการเคลื่อนไหวของแป้งก็ยังดูปกติดี คุณไมค์พยายามถามอาการของเพื่อนว่าเป็นอะไรมากไหมทั้งๆที่น้ำตายังไหลอาบแก้มไม่หยุด เธอจ้องมองใบหน้าของแป้งอย่างไม่อยากเชื่อสายตาเพราะภาพเหตุการณ์เมื่อครู่ที่รถมอเตอร์ไซคันนั้นเหยียบหัวของแป้งมันชัดเกินไปจนเธอไม่สามารถลืมได้แต่ตอนนี้เพื่อนที่โดนเหยียบหัวกลับนั่งอยู่ตรงหน้าแล้วอาการปกติดีทุกอย่าง คุณแป้งเอื้อมมือมาจับที่ไหล่ของคุณไมค์เบาๆแล้วพูดด้วยน้ำเสียงแปลกใจ ว่ากูไม่ได้เป็นอะไรจริงๆมึงคิดมากไปเองหรือเปล่าวะ คุณไมค์จึงได้แต่บ่นพึมพำกับตัวเองว่าเมื่อกี้เธอคงจะเห็นภาพหลอนแต่ในตอนนั้นรอบข้างก็ยังเงียบสนิท ไม่มีแม้แต่ร่องรอยของรถคันอื่นที่วิ่งผ่านมาบนถนนเส้นนี้เลยสักรอยราวกับว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เห็นก่อนหน้านี้เป็นภาพลวงตายังไงอย่างนั้นไม่มีผิด หลังจากที่ทั้งสามคนตั้งสติได้พวกเธอก็ช่วยกันยกรถขึ้นมาจากไหล่ทางแล้วคุณแป้งก็พาทุกคนขี่รถออกมาจากจุดนั้นกันต่อซึ่งมันก็แปลกมากๆนะครับเพราะหลังจากที่ประสบอุบัติเหตุแล้วพากันขับรถออกมาจากซอยเปลี่ยวๆพวกเธอก็ใช้เวลากันไม่ถึง10 นาทีเสียด้วยซ้ำก็สามารถขับออกมาจนถึงถนนใหญ่ได้ทั้งที่ในตอนขาไปจำได้ว่ามันใช้เวลานานกว่านี้ พอขับรถออกมาถึงถนนใหญ่คุณแป้งก็พูดให้ฟังว่าตอนที่เธอบ่นถามถึงวัดพอเหลือบไปมองที่กระจกหลังก็เห็นว่าคุณนิวมีใบหน้าเป็นหญิงชราแก่ๆซึ่งประโยคดังกล่าวที่คุณแป้งพูดออกมา มันก็ทำให้คุณหมายทราบได้ทันทีว่าเธอไม่ได้คิดไปเองนอกจากนี้สิ่งที่ทำให้คุณหมายสบายใจขึ้นมาได้นั่นก็คือการที่คุณแป้งบอกว่าตอนที่รถเสียหลักล้มเป็นเพราะเธอตกใจใบหน้าของนิวในกระจกเองไม่ได้มาจากการส่งเสียงร้องของคุณหมาย เมื่อทั้งหมดเดินทางเข้าสู่เขตชุมชนที่อยู่ห่างจากบ้านของแป้งไม่ไกลมากนักอยู่ดีๆคุณแป้งก็จอดรถเข้าข้างทางแล้วถอนหายใจเฮือกใหญ่ออกมาพร้อมกับเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าเธอเห็นตั้งแต่ช่วงที่วกรถกลับออกมาแล้วเรื่องใบหน้าของคุณนิวที่สะท้อนในกระจก แต่เธอกลัวจนไม่กล้าพูดออกไปให้ใครฟังเพราะเกรงว่าถ้าทักขึ้นมาแล้วมันอาจจะแย่ยิ่งกว่าเดิม ในคืนนั้นเวลาเกือบ สองทุ่มครึ่ง พวกคุณหมายก็พากันกลับถึงบ้านของแป้งได้อย่างปลอดภัยแต่คุณหมายก็ยังนั่งคิดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไม่สบายใจนะครับก่อนที่จะตัดสินใจถามกับแป้งว่าตอนที่รถล้มแป้งไม่เห็นรถมอเตอร์ไซค์อีกคันขี่เข้ามาชนเลยหรอ ทางคุณแป้งจึงนิ่งไปครู่หนึ่งแล้วก็บอกว่าตอนนั้นตัวเธอกำลังสลึมสลือแล้วรู้สึกเหมือนกับมีคนฉายไฟเข้ามาส่องที่ใบหน้าก่อนที่จะมาได้สติอีกทีก็ตอนที่หมายเอื้อมมือเข้ามาเขย่าตัวนั่นแหละ เมื่อแม่ของคุณนิวเดินทางมารับกลับบ้านหลังจากนั้นไม่นานพ่อของคุณไมค์ก็มารับเธอกลับเช่นกันแล้วคุณไมค์ก็โดนบ่นไปเสียซะยกใหญ่เพราะคืนนั้นเนื้อตัวของเธอเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำดำเขียวแต่บริเวณที่ทำให้คุณไมค์สะดุดตามากที่สุด ก็คือรอยช้ำบนแขนข้างซ้ายที่เป็นรอยเหมือนกับมีคนมาจับแขนของเธอแล้วกระชากอย่างแรง ก่อนนอนคืนนั้นคุณไมค์ก็ยังคิดเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับว่าทำไมมีเพียงเธอกับแป้งที่หัวฟาดพื้นแต่แปลกที่คุณนิวแทบจะไม่เป็นอะไรเลยจนกระทั่งประมาณ1 เดือนต่อมาคุณแป้งก็เล่าให้พวกคุณไมค์กับคุณนิวฟังว่าเมื่อแม่ของเธอกลับมาจากการไปประชุมราชการพอมาเห็นสภาพรถที่แป้งเอาไปล้มก็บ่นแล้วก็ถามสาเหตุว่ารถไปล้มมาจากที่ไหน และเมื่อคุณแป้งเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้คุณแม่ฟังแม่ของเธอก็เงียบไปครู่หนึ่งก่อนที่จะกำชับกับคุณแป้งว่าให้ไปชวนคุณไมค์กับนิวมาที่บ้านเพราะว่าแม่จะขอพาทุกคนไปทำบุญกันสักหน่อย เมื่อถึงวันนัดหมายคุณไมค์และนิวก็เดินทางมารวมตัวกันที่บ้านของคุณแป้งนะครับ แต่แทนที่แม่ของแป้งจะพาไปทำบุญกันที่วัดแม่กลับพาทุกคนขับรถย้อนกลับไปยังถนนเส้นเดิมเส้นที่พวกคุณไมค์ไม่คิดที่จะกลับไปเยือนอีกจนคุณแป้งโวยวายกับแม่ขึ้นมาทันทีว่าพาพวกหนูมาทำไมอีกพวกหนูกลัวนะแม่แล้วตอนนั้นแม่ของแป้งก็ขับรถเข้าไปจอดตรงหน้าศาลเล็กๆแห่งหนึ่งซึ่งพวกคุณไมค์ก็รู้สึกงงและประหลาดใจมากๆเพราะเมื่อเดือนก่อนตอนที่ขับรถเข้ามาก็ไม่มีใครเคยเห็นศาลตรงนี้มาก่อนเลยสักคนในตอนนั้นแม่ของแป้งบอกว่าไม่ต้องตกใจนะลูกลงมาจุดธูปไหว้ขอขมากันซะแล้วก็อย่าลืมกล่าวขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทำให้พวกหนูรอดปลอดภัยซึ่งหลังจากที่ไหว้กันเสร็จแม่ของแป้งก็กำชับกับพวกเธอต่อว่าอย่าขับรถไปบนถนนเปลี่ยวๆแบบนี้อีกซึ่งหลังจากนั้นเรื่องราวของพวกเธอก็ถูกพูดปากต่อปากกันในโรงเรียนจนวันหนึ่งคุณไมค์กับเพื่อนๆก็ได้รู้ความจริงจากคุณโฟลกแฟนของนิวซึ่งเป็นเพื่อนร่วมชั้นต่างห้องโดยโฟลกบอกว่าบ้านของเขาจะต้องใช้ถนนเส้นนี้เป็นประจำและตัวเขาเองก็ต้องสัญจรไปกลับโรงเรียนทุกวันซึ่งพ่อของเขาก็ได้กำชับเสมอว่าให้รีบกลับบ้านไม่อยากให้ใช้ถนนเส้นนี้ตอนกลางคืนเพราะมันทั้งมืดทั้งเปลี่ยวแล้วก็เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย จนกระทั่งมีอยู่ครั้งหนึ่งที่โฟลกต้องทำกิจกรรมอยู่ที่โรงเรียนจนกลับบ้านค่ำ พอขับรถมาถึงถนนเส้นที่เกิดเหตุภายในเรื่องเมื่อรถแล่นไปถึงบริเวณสะพานเขาก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งผมยาวสยายกำลังนั่งร้องไห้อยู่ข้างทางตามลำพัง และด้วยความหวังดีของเขาจึงตะโกนถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่าครับแต่ผู้หญิงคนนั้นกลับยังคงก้มหน้าร้องไห้ต่อโดยไม่คิดที่จะหันมาตอบอะไรเลยสักคำในรุ่งเช้าของวันต่อมาคุณพ่อของโฟลกก็เล่าให้ฟังว่ามีข่าวอุบัติเหตุแถวบ้านเมื่อคืนเพราะมีรถขับผ่านสะพานตรงทางกลับบ้านแล้วเฉี่ยวชนผู้หญิงคนหนึ่งจนเธอร่วงตกลงไปในคลองและเสียชีวิต คุณไมค์จึงเดาว่าเหตุการณ์ที่พวกเธอพบเจอในคืนนั้นน่าจะเป็นวิญญาณของผู้หญิงที่เสียชีวิตมาปรากฏตัวให้เห็น ในตอนนั้นคุณนิวก็ถือโอกาสถามในสิ่งที่เธอค้างคาใจนะครับว่าทำไมคืนที่เกิดเรื่องโฟลกไม่ยอมรับสายของเธอก่อนที่จะได้ทราบจากโฟลกว่าในคืนนั้นไม่มีสายเรียกเข้าใดๆโทรเข้ามาเลยสักสาย แล้วเรื่องราวของคุณไมค์ก็ดังไปทั่วโรงเรียนจนกระทั่งในปัจจุบันคุณไมค์บอกว่าเธอได้ย้ายบ้านจากที่ชานเมืองเข้ามาอยู่บ้านหลังใหม่ในตัวเมืองแล้วและเธอก็ไม่ค่อยได้ใช้ถนนเส้นนั้นอีกแต่บางครั้งเมื่อจำเป็นต้องขับผ่านคุณไมค์ก็ยังคงรู้สึกถึงบรรยากาศวังเวงแปลกๆแม้ว่าสองข้างทางจะมีเสาไฟคอยส่องสว่างแต่ความทรงจำในอดีตก็ยังคงตามมาหลอกหลอนคุณไมค์อยู่เสมอ ซึ่งหลังจากที่ผมได้อ่านเรื่องราวที่คุณไมค์ส่งเข้ามาจบ เรื่องนี้มันอาจฟังดูเหมือนเรื่องเล่าชวนขนลุกธรรมดาธรรมดา แต่แท้ที่จริงแล้วมันแฝงไว้ด้วยบทเรียนสำคัญ ที่เตือนทุกคนว่าการขับขี่บนท้องถนนในยามค่ำคืน ไม่เพียงแต่จะเสี่ยงต่ออุบัติเหตุจากความมืด แต่ยังอาจจะทำให้เราตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด แถมภายในเรื่องนี้ยังมีแค่เด็กผู้หญิง3คนอีกด้วย ดังนั้นจึงถือว่าเป็นโชคดีของพวกคุณไมค์มากๆนะครับ ที่สามารถผ่านพ้นเหตุการณ์ดังกล่าวมาได้อย่างปลอดภัย และสุดท้ายนี้ผมก็อยากฝากถึงชาวเล่าไปหลอนไปทุกท่านนะครับ ว่าการเดินทางที่ปลอดภัย ไม่ใช่แค่เรื่องของโชคชะตา แต่มันเป็นผลจากการตัดสินใจที่รอบคอบและไม่ประมาท แล้วไม่ทราบว่าท่านอื่นๆล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้บ้าง ยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันที่ใต้คลิปด้วยนะครับ ก่อนจากกันไปในวันนี้ ท่านใดที่อยากแชร์ประสบการณ์ขนหัวลุกของท่าน สามารถส่งเรื่องราวของท่านมาที่ช่องของเราได้ตามรายละเอียดใต้คลิปนะครับ และที่สำคัญขอให้ทุกท่านรับชมและรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ พร้อมทั้งอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อไปด้วยนะครับ และหากท่านเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบเสพประสบการณ์หลอนหรือเรื่องราวขนหัวลุก ขอให้พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดความหลอนให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ